รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เรื่องเล่าอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน วันนี้เสนอเรื่อง กรรมหนักสามชาติ ชายใจบุญกับชะตากรรมที่ไม่มีใครเข้าใจ เคยสงสัยไหมครับว่า ทำดีทำบุญทำกุศลแทบตาย ทำไมชีวิตยังเต็มไปด้วยความลำบาก ทำไมกรรมเก่าจึงตามหลอกหลอนเราไม่เลิก เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ครับ อาจทำให้คุณเข้าใจเรื่องของกรรมได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเชื่อไหมนะครับว่ามันไม่ใช่แค่คำสอน แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ต่างจากเราเลยครับ ในเช้าวันหนึ่งของเดือนกันยายน ปี 2528 ที่จังหวัดปราจีนบุรี กลุ่มญาติมิตรและผู้ใจบุญประมาณ 20 กว่าคนครับ นัดกันจะนำเทียนพรรษาไปถวายที่วัดพระทองคำ วัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเงียบสงบ ผมเองก็เป็นหนึ่งในคนนั้น พร้อมกับรถตู้คันหนึ่งที่พวกเราจะใช้เดินทางร่วมกัน บรรยากาศตอนออกเดินทางในยามเช้าแบบนี้ มันช่างเย็นสบาย ต่างคนต่างพูดคุยเรื่องทั่วไปไปเรื่อยๆ แต่ในกลุ่มมีพี่ชายคนหนึ่งชื่อว่า นายวุฒิ เป็นอดีตข้าราชการบำนาญ ผู้ซึ่งเพิ่งจะประสบเคราะห์กรรมไฟไหม้บ้านเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ในกรุงเทพ ทุกคนพากันสงสารและแอบเห็นใจพี่วุฒิที่ต้องสูญเสียของรักของหวงแทบทั้งหมด พี่วุฒิเป็นคนที่ใจเย็นมาก เขาไม่ได้แสดงท่าทีสะเทือนใจหรือทุกข์ร้อนจนเกินไป เขาพูดกับพวกเราว่า นี่แหละ คือผลของกรรม ผมทำบุญมามากมาย แต่กรรมเก่ามันก็ต้องใช้ ผมก็ยอมรับมันครับ ขณะเดียวกัน คุณลินภรรยาของเขากลับดูใจสลาย เธอบ่นกับเราว่า ทำไมถึงต้องเป็นเรา ครอบครัวเราทำดีมาตลอด ทำไมถึงโดนหนักขนาดนี้ เราไม่เคยทำผิดหรือทำบาปเลยนะ คำพูดของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความไม่เข้าใจในชะตาชีวิต ระหว่างทางเราจึงเริ่มพูดคุยเรื่องกรรมและวิบากของชีวิตกัน และในกลุ่มนั้น มีคุณสมชาย ผู้เฒ่าที่เคยผ่านเรื่องราวมากมาย ท่านได้เล่านิทานโบราณของจีน เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่สร้างแต่บุญ แต่ก็ต้องชดใช้กรรมหนัก เรื่องมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำสายหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อจางเทียน ผู้มีจิตใจดีงามและเมตตาต่อทุกชีวิต เขาใช้เวลาทั้งชีวิตทำบุญทำกุศล เท่าไหร่ก็เทหมดหน้าตัก สร้างวัด สร้างศาลเจ้า บริจาคช่วยเหลือผู้ยากไร้แทบทุกคนในหมู่บ้าน แต่แม้จะทำดีเพียงใด ชีวิตของจางเทียนกลับไม่เคยสุขสบาย มีแต่ความลำบากเรื้อรัง ภรรยาของเขาหวังซิน ที่ดูแลบ้านเรือนและลูกๆ ก็เริ่มวิตกกังวล เพราะพวกเขากำลังจะหมดตัว หวังซินพูดอย่างมั่นใจ ทำบุญมากมายแต่เรายิ่งจนลงเรื่อยๆแบบนี้ เจ้าอย่าทำบุญมากนักเลย แต่จางเทียนไม่ฟัง เขายืนยันว่า บุญต้องทำ ถึงยากแค่ไหนเราก็ต้องทำ สุดท้าย เมื่อฐานะยากจนจนถึงขีดสุด จางเทียนตัดสินใจพูดกับหวังซินด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะทำอย่างนี้ เจ้าคือผู้หญิงที่ยังสาว ยังมีแรงทำงาน พวกเรายากจนเกินจะเลี้ยงดู เจ้าจะต้องไปขายตัวเป็นคนรับใช้คนรวย เพื่อให้เจ้าได้ใช้ชีวิตที่ดีกว่า อยู่กับเรามันไม่มีอนาคต มีแต่ความยากลำบากจนตาย หวังซินน้ำตาคลอ แต่ก็ไม่ยอมไป เธอร้องไห้ตัดพ้อ ไม่ว่าจะจนแค่ไหน ข้าจะอยู่กับเจ้า จนกว่าจะตายจากกัน จางเทียนทำเหมือนไม่พอใจ เจ้าต้องเคารพสามี ถ้าสามีสั่งก็ต้องทำตาม เราขายเจ้าได้เงินมาแล้ว เราก็เอาเงินไปทำบุญต่อ ไม่ได้สนใจเรื่องความสุขของตัวเอง สุดท้าย หวังซินต้องถูกขายเป็นทาสในบ้านเศรษฐีใกล้เมืองใหญ่ จางเทียนนำเงินที่ได้ไปสร้างกุศลต่อ แม้จะจนลงเรื่อยๆก็ตาม เรื่องนี้ถึงขั้นทำให้เทพเจ้าชั้นสูงที่ดูแลทุกสุขในโลกมนุษย์เกิดความสงสัย ทำไมคนดีใจบุญอย่างจางเทียนกลับได้รับทุกข์ทรมานหนักขนาดนี้ จึงสั่งให้เปิดบัญชีกรรมย้อนหลัง ปรากฏว่า จางเทียนสร้างกรรมหนักไว้ในอดีตชาติหลายชาติ จนต้องชดใช้กรรมถึง3ชาติ ชาติแรกต้องอดอยากจนตาย ชาติที่สองต้องตายเพราะฟ้าผ่า และชาติที่สามต้องถูกเสือกัดตาย เทพเจ้าจึงตัดสินใจรวบรวมกรรมหนักทั้ง3ชาติให้รับพร้อมกันในชาตินี้เพื่อให้เขาได้พ้นกรรมโดยเร็ว ผลก็คือ ชายผู้เคราะห์ร้ายต้องอดอยาก ทนทุกข์จนแทบตาย ในป่าลึกที่เขาหนีไปซ่อนตัวฝนตกหนัก ฟ้าผ่าลงมาที่ตัวเขาจนหมดแรง และสุดท้ายถูกเสือใหญ่ออกมาจากป่าโจมตีจนเสียชีวิต ข่าวนี้ถึงหูภรรยาของเขาซึ่งตอนนั้นยังอยู่ในฐานะทาส เธอเศร้าสลดร้องไห้ฟูมฟายและจัดการทำพิธีฝังศพตามประเพณี ก่อนฝังเธอกัดนิ้วชี้ตัวเองจนเลือดไหล แล้วเขียนคำว่า บุญไม่ช่วย ไว้บนหน้าผากของสามี เพื่อบอกว่าทำดีแค่ไหนก็ยังไม่ได้รับผลดี เวลาผ่านไปไม่นาน พระราชาแห่งแคว้นมีโอรสประสูติขึ้น เด็กชายที่เกิดมาบนหน้าผากมีอักษรว่าบุญไม่ช่วยปรากฏชัดเจน เด็กน้อยร้องไห้ไม่หยุด สร้างความกังวลใจให้แก่พระราชาและพระราชินี พวกท่านจึงประกาศว่า หากใครทำให้เจ้าชายหยุดร้องจะขอมอบทุกอย่างตามใจ หวังซินภรรยาเก่าของจางเทียนได้ฟังข่าว จึงมั่นใจว่า ชายที่เธอเคยรักกลับมาเกิดเป็นเจ้าชายนี้อย่างแน่นอน เธอรับอาสาเข้าไปดูแลเจ้าชายด้วยความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยม เมื่อเห็นอักษร บุญไม่ช่วย บนหน้าผากเด็กชาย เธอก็ลูบเบาๆพร้อมคำอธิษฐาน บัดนี้ บุญที่เคยทำได้สนองผลแล้ว หนังสือ3ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่อีกต่อไป ทันใดนั้นตัวอักษรบนหน้าผากเด็กก็จางหายไป เด็กหยุดร้องไห้ในทันที พระราชากับพระราชินีปลื้มปิติยิ่งนัก หญิงผู้เป็นพี่เลี้ยงได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชบริพารชั้นสูง ทั้งสองอยู่ร่วมกันด้วยความสุขตลอดมา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กรรมที่หนักหนาต้องใช้เวลาชดใช้บางทีต้องข้ามหลายชาติ แต่ผู้ที่ทำดีอย่างจริงใจถึงแม้จะทุกข์แสนสาหัสในวันนี้ ผลบุญนั้นจะงอกงามให้เกิดสุขในวันหน้าได้ จงอย่าท้อถอยเมื่อเจอทุกข์ อย่าท้อใจหากทำดีแล้วยังไม่เห็นผลทันที เพราะกรรมไม่เคยลืม และผลของกรรมย่อมต้องมาถึงเสมอครับ ขอให้ทุกท่านที่ฟังเรื่องนี้ จงสู้ต่อไปด้วยใจมั่นคงและเมตตาต่อกันนะครับ เพราะกรรมไม่เคยลืมผู้ที่อดทนและไม่ท้อ จะได้เห็นผลบุญตอบแทนที่แท้จริงในเวลาของเขาเองครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจน้อยๆนะครับในการสร้างงานต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ